สักน้อยให้เป็น เป็นกำลังใจ พระคุณเจ้าด้วยแล้วก็โยมได้เข้ามาได้เข้ามาเรียนได้เข้ามาร่วมศึกษาไปด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะเรียนได้มีกำลังใจในการเรียนตอนนี้ก็ ก็ต้องอนุโมทนากับญาติโยมที่สนใจในการศึกษาทุกๆท่านสามารถสมัครได้ ตอนนี้ก็ยังสมัครได้นะโยมสมัครได้ตลอด ก็
เป็นรุ่นแรกเลย
เป็นเป็นรุ่นแรก
นะเป็นรุ่นแรกของวัดเลย นะก็ชักชวนกันมานะโยมนะ ชักชวนกันมาก็ตอนนี้เราเรียนเพื่อรู้ ยังไม่คิดว่าจะสอบแต่ว่าเราคิดว่ารอดเราก็สมัครสอบได้ นะก็มาเรียนก็ไม่ได้เสียสตุ้งสตังอะไร นะเวลานั้นเราก็จะได้พูดคุยกับเขาได้นะว่ามันอ่านยังไงแปลยังไง นะก็ชักชวนกันมาโยม นะท่านพระครูท่านก็ยังลงนำเลย นะพระในวัดก็มีเรียนหลายรูปหลายองค์อยู่ นะถือว่าเป็นรุ่นแรกนะถือว่าเป็นเกียรติเลยแหละ นะวัดเรานี้ถือว่า โยมที่มา ถือศีลหรือมาปฏิบัตินั้นยังให้ความสนใจ นะถึง อายุมาก ก็ยอมรับว่าใจสู้ นะ ก็พระครูก็นำทางอยู่นะโยมนะ แล้วค่ารถอยากรู้มีคนถาม หรือว่า ไปงานวัดสุขังเนี่ยค่ารถมันยังไง
ค่าค่ารถไม่ได้เก็บนะโยมไปไป ไปฟรีฟรีก็ขอให้แจ้งแจ้งจำนวน แจ้งจำนวนว่ามีท่านใดจะร่วมไปกับอาตมาภาพก็ก็สามารถมาแจ้งลงชื่อไว้ไว้ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่จะได้หารถได้พอกับ ที่นั่งของญาติโยม
เมื่อวานเมื่อวานก็มีงานคุยกันบางคนบอกก็เก็บมาแต่บางคนบอก
ครับ
เจ้าว่าบอกไม่เก็บ วันนี้เอาจากปากเจ้าว่า
ในส่วนในส่วนของของของที่มา ที่ที่มาที่วัดนะโยมที่มาที่วัดก็ก็ ที่จะมาลงชื่อ ได้เลยนะโยมได้ได้ทุกท่าน ใครจะร่วมไปทอดผ้าป่า ที่วัดน้อยสุขังอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะโยม แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งพอดีนึกขึ้นมาได้ก็ ก็คือว่า ในในพรรษานี้ก็ก็จะมีการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามปกตินะโยมพอดีคราวที่แล้วเนี่ยหรือว่าช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาก็ก็ได้หยุดไประยะหนึ่งเพราะมันใช้พื้นที่ กับการเรียนภาษาบาลี ของ ของคณะสงฆ์เมื่อพรรษาที่แล้วก็รบกวน ที่ปฏิบัติธรรมของโยมอุโบสถศีลซึ่งอาตมาภาพก็ได้นำและตอนหลังก็ก็พื้นที่ไม่สะดวกในการจัด ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานซึ่งตอนนี้เรียนบาลีที่เราเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็เปิดเปิดใช้แล้วที่โรงเรียนปริยัติธรรม จำนวนสองห้องก็จะ ไม่ไม่ปะปนกันแล้วตอนนี้ก็มีห้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็สามารถใช้ได้ตามปกติก็คงจะเริ่มในช่วงเข้าพรรษา ท่านใดที่สนใจในการ เข้ามา ฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะโยมทุกๆวันพระตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะโยมก็สามารถร่วม มาเข้ามาศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ ก็เรียนเชิญนะโยมเรียนเชิญ ทุกๆท่านได้เลย ก็ ก็จะได้ จะได้รู้เกี่ยวกับ การปฏิบัติที่ถูกต้องและก็นำไปต่อยอด ในการปฏิบัติซึ่ง การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของทางคณะสงฆ์เราเนี่ย ก็จะเป็นเป็นมาตรฐานเดียวกัน ในอย่างน้อยในเฉพาะผลผลผลกลางเขตปกครองผลกลางเนี่ยยี่สิบหกจังหวัด ก็จะใช้แนวทางนี้ทั้งหมดโยมก็สามารถไปเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มเติมได้ทุกๆวัดนะโยมทุกๆวัดส่วนใหญ่ก็จะได้ผ่านการ ฝึกอบรมเป็นพระวิปัสสนาจารย์ จาก สำนัก